เอาจริงๆคลิปเนี้ยถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะทุกคน แต่ว่าฉันนะขี้เกียจตัดขี้เกียจลง เออ เป็นโรคขี้เกียจนะคะมาวันนี้จะขอมารีวิวร้าน
อ่ะ ก๋วยเตี๋ยว
ร้านในตำนานของอำเภออู่ทอง ใครไม่กินถือว่าพลาดมาก ร้านเนี้ยเขาชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวหมูหมูฉันอะเรียกก๋วยเตี๋ยวหมูหมุน
แต่
เพราะว่าหน้าร้านอะเขาจะมีใบพัดเนี่ยเห็นปะอ่ะฉันขอ slow หน่อยมีใบพัดอยู่จริง ๆ เห็นไหม มาถึงแล้วเราก็จอดรถแล้วก็ลงไปเลือกโต๊ะได้เลยค่ะ ร้านนี้เขาจะไม่มีชามพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีให้เลือกแค่สองเส้น คือเส้นเล็กและเส้นบะหมี่ จะมีแบบแห้งแบบน้ำแล้วก็แบบต้มยำนะใครที่ไม่พกเงินสดก่อนเข้าร้านนี้คุณต้องกดเงินสดไปเพราะว่าเขาไม่รับเงินโอนนะคะ
จ๊ะ
ทุกคนเฉพาะเงินสดนะคะ
รับ
ในร้านเนี่ยเขาจะมีป้ายบอกรายละเอียดทุกอย่างไว้เลย น้ำดื่มบริการตัวเอง ร้านหยุดวันพฤหัสและที่สำคัญคือ ร้านเนี้ยเขาไม่ใส่ถุงนะ สมมติว่าแบบใครอยากซื้อไปฝากคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยสามารถเอาปิ่นโตไปใส่ได้นะคะ
และนี่ก็คือเมนูที่ฉันสั่งทุกคนมันน่าอีทมาก
ฉันเห็นแล้วว่าภาคตอนเนี้ยฉันยังอยากจะไปกินเลยอะมาคนละสองนะคะ
จัด
กับคุณสามีอันเป็นที่รักยิ่งทุกคน น่ากินมากแล้วก็อร่อยมากด้วยนะคะ ทุกคนไม่ต้องปรุงเยอะเลยคือไม่อยากอธิบายเยอะอะอยากให้ไปลองกันเอง
คือ
ให้ภาพนี้เป็นรีวิวละกันนะคะ ความอร่อย คือเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวในอู่ทองที่คุณต้องไปกินอะ